แม่นหาหยังของบ่หาแนวอันแดงๆน่ะมาปลูก
สบายดีพี่น้อง
อาถูยัง
โกนซอง
อาถูยัง
อาทุญาแม่ลูก
อาถูยัง
ทุญา
สบายดีพี่น้อง
ทุญา
เอาถูยังก่อนอาถูยัง
เฮาอุ้มมันหล่อบ้านไปซื้อมากล้วยพูแขนจนสิขาด
หนัก
แงนหายังลูกอะยังลิปสติกไผก่อนนี่นะ
อีบัวหนัก
เออ
หัว
<laughs> มาลูก ลิปสติกไผอันนี้น่ะ แดงจะวายอยู่
อยากไปอีกอันนี้ก็พอมัน
มาลูก ลิปสติกไผ บ่
กอดไว้ปัดหักอันนี้ก็ได้
ลิปสติกไผแม่นไปยังก่อไปหาเขา
ไปหาเขามันไปไหวอ่ะเก้ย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 เป็นแขนลูกกู
นึกไปไหว้ป่า
มันไปไหวผ้าขาวแล้ว
บ่ มาลูก ลิปสติกไผ่มึงห้ามอยากลูกบ่
เอา
ปูนเอื้อยแห่งกระเพยแห่คักอย่าเพยให้น้องคักแล้วลูกมันพ้นตก
มันทำได้
อากาศเย็นสบายดีปะลุง
นี่มันทำเถอะ
ตึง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  ตึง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  ตึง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 
สีส่งมึงกับสีเสือป้ามึงอะนะลอย สีเดียวกันเนาะได้ค่ะ
เออ
ยันออก
เออ เอออีเขียว
บ่ลูกแม่เท้าแทกนะ เอาสีติดหน้าบังคับเลยลิปสติก
เอ็มลอยกับหนุ่มเด็กจะซอยขาย
เฮ้ยมึงคือบอกว่า เอาเงินมาสิค่ะข่อยย่าง
ยังไปแล้วเขาเจ้าตักอยู่
อันเดน่ะ
โอ้ยกูสิขึ้นมาเอามันเอากระปุกมาให้มึง
เปิดแล้ว สวัสดีพี่น้อง ฮะ
ว่าจะมาแหวกเอากระปุก
กระปุกยัง
โอ้ยกระปุกใส่น้องเมื่อแต่มื้อ
แม่น้องไก่เฮาเด้
เอ้า
ตายคนผู้ปักใหญ่เขาคือไข่เขาน้อยแท้
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มึงก็เอาถั่วตรงนี้
เฮาไปเฮาผู้ได้น้อยบ่คือได้หลายแท้ซะ
นะ บอกไป ซื้อข้าวมาใหม่แล้วตวงบ่เป็น
ลอยมันมียังวะ
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้อ่างไผ่พี่น้องเอ้ย
แต่เก่ากูซื้อเป็นสอบ ซื้อเป็นสอบ
อือ
มียังเจ๊นะเจ๊เจ้า แกงมาไหม มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยอยากเนี่ยกายที่นี่สู้
อีเดือนพี่น้องมันมาแต่ไปถ่ายคลิปไฟไหมเฮือน
ไปไหนเฮือนไผ
เมื่อเช้าเก็บแสบพี่น้องครัวมัน
ไฟไหมเฮือนบ้านโชคไส้เมื่อคืนนี่
พี่น้องครัวมัน พี่น้องรู้จักกันนั่นแหละ
เออ พี่น้องใกล้ๆกันบ่
ถูก
มาถามอยู่ได้ว่ามีหยังนะแก
มันจะปักไฟนั่นค่ะ
บ่ไปหอดปลั๊กไฟดอก เอาเลยแม่ใหญ่คือนั่นมาเถอะ
สุดท้ายถอดปลากรอบ
ไม่ให้แม่ใหญ่
คุยมาก่อนมาทำไมก็
เปลี่ยนกันนะสวย
ยังลอยจะได้ถ้วยใหญ่บ่
ตัวเอง
ฮะ กินมาเบิดเบิด
คือว่าปากอู้
กิโลพี่น้องเอ้ยบ่พากันไปเก็บผักกันบ่ เก็บ ผักแหวนบ่มีบ่ เจอกระปูก่อน
กินข้าวกับผมกินผัก กูกินอ่ะ ถ้าแกงมาพักแหวนกินกับผักกันกล่อง ผักบงมันกิน
ผักบวกขึ้นแบบว่า
อะไรงัวแก่หรือเนี่ยไหน
บ่ทันได้ซีมทำแม่
เอาไปอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เอาเชือกมาผูกแขนมันแม่
สร้างมันก็มันดื้อแต่มันอยู่แย่ผม
ยืดแล้วมันหักสักแล้วมันเก็บมันคือเก่าเลย
นั่นไปมันเก็บเอาเองเหรอ
เอาตายบ้านนี่ละ
หมอได้หมอแก้วหมอตายโซ่ได้
ว่าบริใต้สะเครื่องคนเนาะ
บุญฝ่ายอยู่ด้านมันคือมีเนาะสู
นั่งรถแม่
เขาชื่ออะไรนะ ป้ามันโลดยังโอ้ยทุกขนาดแก้วหักแก้วแตกไปแห้ง
เอานี้เอานี้แก้วมาเอานี้
ไม่ได้อย่าไปโง่ไปว่าน้ำบังคับได้เจ้านายสิกินข้าวบ่แล้ว
อย่าไปว่าน้ำมันแม่
กินข้าวเด้อฮัม
ไปโลดลูกเอ้ยไปสวนที่โลด เจ้าอยากยังกินโลดเกิดผู้ได้ลูก ไว้ได้สักขั้นบักแท่นมากขนมกูน่ะก็ไปอยู่เหมือนเก้าสะถึงทึง หาขนมกูว่าขนมมาขายมันไปใส่เอาขึ้นไปยังตึงแทนเสียงลาน
แม่เจ้าแกงใส่ปลาบ่แม่
บอกเลยเด้อคันแบ่งนะฮะตู้
ประกอบทางโตหนึ่ง
อยู่ล้างตู้กินประกอบ
บ่แล้วอันมันบ่นั่นมันบ่มีปลาซะดอก
มันเหมือน ไปดู ที่ตาของกีฬาที่ตาของกินอยู่
อย่าบอกมัน อันนี้มันไปเปิดพัดลม
บัดสิหาคันแหวนกูอยู่ซ้าย
อีเกี้ยวบอก
เป็นก้อยอะ
เจอทอดอันปลาใส่ซอสหอยได้เนี่ย
มันเลยบอกก่อน
อย่าใส่อันบ่กรอบ
แม่บอก
ใส่แต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่รสดีกับแป้งนัวค่ะ มันบ่อยากใส่รสดีก็
น้ำตาลมัน
ใส่น้ำตาลมันไหมไว้
ข้าวน้ำใส่ โอ้ไปเห็ดโตเหี่ยวกูได้น่ะ ดมเลยลูก
มันคาเก็บนะ กูมันจะได้เฮ
ใช่
จะแงนก็ไปบ่มยังหมอน่ะปุ๊
มามาพี่น้อง
ยันแล้วก็แงน
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แนมหนักจังกะสี
มีแต่งู
ก็ผลยันแล้วก็แงน
ว่าผู้เอาหาง
จะตอง
จะตอบ
เอายันเอาเบิดผ้าห่มเนาะ
จะไปหุงข้าวห่อนแกทำไมห่อนซะเด้ เผ็ดเด้ห่อนเด้
อ้าวกูจะไปใส่ลา
จักผู้ใดเนาะหุงข้าวก็ฮ้อนใช่ไหม
แกงน้ำมันกันมันห่อนไปใส่
มันห่อนไฟผ้า เขามันจะได้ แกงมาไม้ก็ห่อนทาน
ทำไมมีผักกระแหน่เนาะยาวเนาะ เพื่อนเบิดติ
บ่มี
มันไม่ไปแต่มันเลยเนาะ
อีร้อยสิไปเอาขนมป้าบ่ลูก
ใส่หน่อยพูดผักกระแยงแม่เอ้ย
ไปเลยพี่น้องเอ้ย อย่าไปถูกโขกป้าได้ลูก
อย่าไปทุบเต้าเด้อลูกเด้อ
ถ้ามันหน่วยเช่าพันเขาก็ว่าอันหน่วยหาที่พันได้ถูกแตกแล้ว
อันขั้นโขกนะยังว่ามันสิราคาถูกแน่
บ่จ่ายก็บ่ได้ได้
เต้านะมันราคาแพงเด้อลูก
ไม่โกยจะขายอันแนวใด อัน อีไลวะ แม่เอ้ยมันหมักเหล็กนะซื้อไม้โกยมาให้มันเหล็ก
อืม
ไม้โกยในเฮือนเด้มีแต่ใส่ขวดแล้วมันอันมันสกปรก
มันก็ซื้อไปให้ไม่ได้ต่างหากโลด
อืม
ไปซื้อมาให้มันใหม่ซะแม่เอ้ย
นำไปแกะเอานะเงา
โอ้ย
เอาไว้สั่นสูงผม
บ่อิ่มดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่านะบ่อิ่มง่ายพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่บ่อิ่มง่ายนะกิน
ลูกบักอันนี้เป็นแล้วนี่
มันลง
กำลังสิอิ่มผัดห่อนลงอีกเลย
อืม
แม่มาทำละ
เออ
ให้คืออีกได้
มันก็หายคือกันเด้อ
โอ้อีลายอยากกินหมักพริกบ่ลูกวะ หมักพริกป้ามันแพงกินบ่ได้ลูก ช่วงมันถูกจะมากินลูก
รถใส่เกลือไป ไป
หัวเข่าน่ะหมุนเบิดเลยหรอ
ด่ามัน ล่างมัน
เอาข้าวนะยาจะไป
น่าจะกินลงหัง น่าจะป้อนยา
แล้วตีมันบ่เห็นได้สอวะตีนอนเซยอยู่
ป้อนเอา ป้อนเอามันปวดเขา
หมอที่นี่แหละ
นอนกินข้าวเดียว
ปวดร้อยนะ มันเขาเข้าเยอะเบิด
ถ้าว่าของกอยมาหอยก็ได้ฮะ
มันตัวน้อยแท้
ตอนเพลนกอยทั้งหลาย
มันห่อบ่อิ่มนะ
หายมาส่งให้
แม่กินบ่อิ่มเห็นยาจ้ะ
มาเจอเขากินเขาอิ่ม อันนี้ก็ว่าให้อิ่มพี่น้อง
อีดอยอย่าไปเห็ดแต่น้องเด้อลูก
แล้วพ่อจังจะไปกินหมึกผิงห้าเจ๊ชายแล้ว
กินข้าวบ่อิ่มบ่ เอาข้าวเจ้านี่ใส่ปากนี่
แพงแพงไม่ได้ก็กินเลยอันเยอะเอ้ยหน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยก็ได้
อ่ะมาใส่เป็นอย่างกันมาทำไมหมด
อีเธอทอดปลาน่ะบ่ได้การใส่อีกเด้อสุ
ฮะ
ตีมาลูก
ฮะ ฮะ
ตาเขียว ไอ้ลินเอ้ย
อีเกิงบ่จักว่าวันชินดาบ กูลูกมาแล้วกูไปนอนอีกมันยังเดือด
อีแม่เด้ทูผู้ได้สิอันลงใส่บาตรลูกแม่ ไอ้แม่ บ่
เฮา
เฮาบ่ฮู้เนาะบ่ได้ซื้อหยังมาเตรียมเลย
เฮาถามน้องสาวหล่าว่าเฮ้ยมันชิ้นหยังเดี๋ยวนี้ ว้ายเคยหล่าว่า เดือน10น่ะไปมื้อนี้ได้ป้าอาจารย์มื้ออื่นนี่เดือน11แล้วว่าได้ว่าเต้งแล้วว่ามัน แฮม8 9คำบ่แม่นจะเฮ้ยบ่แล้วน้องสาวหล่าว่า
บ่ นี่ประตูนี่มืออันบักดำน่ะหนีบอยู่ใส่
อืม สาเหตุ FC น่ะด่ากูอยู่ <coughs> เขียนข้อความเบอร์จ้ะเอาห้องเขาเขียนว่ามันขาดของเขาบ่เห็น
กระถาที่แล้วจนไปตัด
น่ะ
ยังน้อยเดียวนี่จัก
หนีบได้เลย อุ้ย
มันอยู่กลางบ่
เฮ้ยล่ะพาไปว่าสิไปยิบก็จะบ่ยิบมันยังน้อยเดียวก็จะตัด
ขาดน่าใช้ด้วยนี่ให้เห็ด
จัก จักนิ้วได้
เห็ดน่าใส่
เดี๋ยวมันน้อยเดี๋ยวมันน้อย
หยอกกันกับน้อง
เอาน้องงับเขาก็ตีตอกไปเนาะ
น้องแบบ นะ
เสียมือไปอีกหัวดำ
มันบ่อยากตายไปผูกบ่ทุกคนนะอุ้ย ยังได้กู
มันก็หายแล้วบอกอะ
กากบาบ
แล้วเคยละเมื่อส่งเคยละเมื่อวิทย์แมวหายอยู่
เอาทางหมเบื่อพยายามมันอยู่ เอฟซีหูว่าสิขาดขาดอันนี้บอก
ขาดอะไรพี่น้องเอ้ย
ของเฮาเขียนสื่อคลิปอันมั่วๆ
มัน บ่ได้ขาดมันยังน้อยหนึ่งละหมอเพิ่นตัดหมอเพิ่นบ่ยิบคืน
อืม ทำมึงโม้กว่านิ้วได้
อืม
แต่ว่าตำโขกตำมือก็เนี่ยมันยัง น้อยเดียวเนี่ย
เจ้า
หากเพิ่นบ่มีอันนะบ่
มันมีห้องหมออยู่ใกล้ก็ตี
กินบ่เลย กินบ่เลย
อันนี้กูก็ไปตัดถึงแล้วก็
มันจะเขาจะตักออก
ไปเอาก็อยู่หมอยังไกล
อันนี้เราก็บอก
จะตักเอาด้วยยัง อู้เพชรทั้งเพชรทั้งห่อน
เราบ่เห็ดเพชรแต่นี่ตำออกอีกสามหน่วย
เป็นมันลายจำ อย่าบ่ซ้ำลงไป
พอพีดอันนี้
ไอ้บอกแกงหน่อไม้
เอา
พีดเพชรอีเอารอ
มา กูตักออกให้พอแคบเอา
ตักไว้แล้ว
ไปให้พอมันก็บังคับแล้ว
ตักออกถ้วยหนึง
เขา
อู้จะผ่อนได้เนี่ย
ตักมาให้กูนำแหน่ ไอรินมากินน้ำเจดำมัน
ขอแอร์หน่อย
บ่
เอตายเลย
ตาย พ่อฉันตายแล้ว
เอาแม่เขา
โอ้ยไอรินเอ้ย
ขออนุญาตบัตรคำพี่น้องเอ้ยว่าจะออกกันไปซื้อดอก
ไล่มาจะออกไหมเจ๊ อีร้อยสิไปกินหมา
เดี๋ยวเบิ้ง
ตักเบิดแล้วได้คันว่าตักไหว
เอา
พอดีเลย
เอาลงอ่ะ ออก
แม่นคันว่าตักไหว
เรื่องมันจุ่ม
ออกบริจักออกไหน โอ๊ย
มีแต่เสียงพี่น้องเอ้ย
โคตรโค อย่างนี้ไอรินมากินมาพี่น้องเลย
ร้อยมากินข้าวร้อย
นัวแก่จังหน่อยมันบ่สู้
พอดีพอดี
บรินัวเกเลย
อย่านำมาไปเด้อเด้อ
ลาแหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
ไปกินกับหมาต่อ
ยัง